สวัสดีครับ อยู่กับกอล์ฟมิตซู SuperPro อีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็ยังส่งรถกันต่อนะครับกับ Mirage นะครับ GLX เกียร์ออโต้สีดำนะครับนี่ครับแต่งให้สุดหล่ออย่างนี้เลยนะครับ ตัวนี้ราคาที่ ห้าแสน เก้าพัน บาทนะครับพร้อมโปรเริ่มต้นนะครับ ฟรีดาวน์ไปเลยนะครับพร้อมแต่งแบบนี้เลยนะครับจัดเต็มไปนะครับนี่มาดูกันนิดนึงนะครับว่า ตัวนี้เราแต่งอะไรกันให้บ้างนะครับ เดี๋ยวดูเลยนะครับ นี่เริ่มจากด้านหน้านะครับนี่เราเพิ่มให้นะครับคันนี้สีดำแต่งแล้วหล่อมาก ก็จะเห็นนะครับ นี่มีไฟ daylight นะครับพร้อมสเกิร์ตมาให้เลยนะครับ ดูล้อแม็กโอ้โหสวยมากๆอ่ะ ขยับมาดูใกล้ๆอ่านะครับ ล้อแม็กนี่นะครับ จัดให้นะครับ ลายสีแดงพร้อมคาลิปเปอร์นะครับตอนแรกของขาดของมาแล้วนะครับตัวนี้หล่อๆเลยนะครับ เนี่ยสีแดงดำตัดกันมากๆอ่ะอย่างสวยอ่ะดูดิ โอ้โหเนี่ย เนี่ยแล้วสเกิร์ตนะครับมีลายเส้นสีแดงขีดเล็กๆนะอยู่ด้านล่างเห็นไหม เนี่ยเข้ากันเลยนะครับ นี่ฟิล์มติดให้พร้อมนะครับกันสาดติดให้เรียบร้อยนะครับสปอยเลอร์หลังแบบมีไฟตัวนี้ติดกับรถมาจากโรงงานเลยนะครับเนียนๆไปนะครับตัวนี้ เห็นไหมมีไฟด้วยนะครับอย่างสวย นะครับ ดูข้างล่างนิดนึงนะครับตัวนี้เป็นตัวสเกิร์ต Rider นะครับ สเกิร์ตก็จะมีท่อท่อคู่ให้แบบนี้นะครับนี่สองด้านหลังเลย ลูกค้ามีสั่งติดพิเศษเพิ่มอีกแล้ว กล้องหลัง มองหลังก็ภาพขึ้นจอนะครับ จัดไปเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะอันนี้ขับปลอดภัยแน่นอนนะครับนอกจากสวยแล้ว เราเน้นปลอดภัยด้วยนะครับจัดเต็มๆนะครับกับโปรฟรีดาวน์นะครับจัดเต็มแบบนี้เลยยังไม่จบนะครับดูภายในกันต่อ นะครับภายใน เบาเสียงวิทยุแป๊บหนึ่ง นี่เบาะหนังนะครับเลือกสีได้อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีแดงอย่างสปอร์ต เข้ากับสีดำจริงๆอ่ะสีแดงเนี่ย มันสวยจริงๆเลย เนี่ยครับพวงมาลัยนะครับมีตัว multifunction ให้นะครับมาให้ครบนะ ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังก็มีนะครับแล้วก็จอนะครับมีจอมาให้ ในรุ่นนี้ด้วยนะครับนี่ห้าแสนเก้าพันบาทจัดเต็มนะครับ กล้องหลังเดี๋ยวดูที่กล้องหลังทำงานยังไงนะครับ เหยียบปุ๊บ อ่าภาพขึ้นเลยนะครับนี่นะครับ มาให้นะครับจัดครบๆนี่นะครับให้ครบแบบนี้นะครับต้องที่นี่เลยนะครับ กอล์ฟมิตซู SuperPro นะครับจัดเต็มนะครับโปรจัดหนัก จัดให้จริงนะครับจัดได้จริงนะครับ แต่วันนี้เราก็ไปส่งรถที่ พระรามสามใกล้ๆนี่เองนะครับแต่ลูกค้าอยากได้ประมาณเที่ยงเนาะก็เดี๋ยวก็จัดไปครับตอนนี้เวลาประมาณ สิบโมงสี่สิบห้าใกล้เวลาเดินทางแล้วนะครับ เดี๋ยวไงผมเตรียมเอารถหล่อๆคันนี้ไปส่งก่อนนะครับถ้าใครสนใจโปรเกมนี้ติดตามมาได้เลยนะครับเดี๋ยวเจอกันต่อที่บ้านลูกค้ากันนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่กับกอล์ฟมิตซู SuperPro นะครับ และเราก็มาส่งรถให้ถึงที่แล้วนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ พระรามสามเนาะ
พระรามสาม
<laughs> นะครับ และนี้นะครับคุณณัฐพรนะครับนี่เจ้าของรถสุดสวยสุดหล่อคันนี้นี่เองครับคันสีดำเข้มๆเลยนะครับคุณณัฐพร อ่าเป็นไงครับทำเรื่องออนไลน์ยากไหมครับ
ไม่ยากค่ะ
ไม่ยากเนาะแป๊บเดียวนะครับ แล้วรถเป็นไงครับวันนี้ได้ถูกใจไหมเอ่ย
ถูกใจมากค่ะ
ถูกใจได้อะไรบ้างครับในวันนี้ได้สเกิร์ต
เกิด
ได้ล้อแม็กด้วยเนาะแล้วก็เบาะหนังนะครับโหจัดเต็มมากๆนะครับมีเพิ่มกล้องหลังด้วยนะ <laughs> ครับจัดหนักมากๆเลยเนาะแล้วก็นี้ฝากคุณณพรนะครับถ้าไงฝากเชียร์ผมนิดนึงนะครับถ้าออกรถมิตซูครับออกรถกับใครดีครับ
เซลล์กอล์ฟค่ะบริการดีมาก
<laughs> ขอบคุณ อ๋อขอบคุณมากมากเลยนะครับอ่าเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวนี้คุณณพรก็ได้รถหล่อๆคันนี้ไปใช้แล้วนะครับอ่าถ้าใครสนใจรถสวยๆแบบนี้ครับติดต่อได้เลยครับที่กอล์ฟมิตซู SuperPro นะครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ